เด็กๆ บ้านไหนที่ชอบทานขนมไม่ชอบดื่มนม แล้วอยากโตสูงเหมือนพี่โซนิกมาฟังทางนี้จ้าวันนี้เด็กๆ ไม่ต้องดื่มนมวันละเป็นลิตรวันละเป็นถังอีกแล้วนะ เพราะว่าแค่ทานขนมตัวนี้น้องๆ ก็จะสูงขึ้นแบบติด speed เลย เพราะว่าเขาเป็นแคลเซียมนมอัดเม็ดที่รสชาติอร่อยเหมือนกินขนม แค่ทานวันละ1ห่อเท่ากับการดื่มนมไปเลย 2 กล่อง ที่สำคัญ 1ห่อเนี้ยเขาพกพาสะดวกมากๆ น้ำหนักเบาสุดๆ เหมือนน้องๆ กินขนมเล่นยังไงอย่างนั้นเลย ตัวนี้ไม่ได้มีเพียงแค่แคลเซียมนะ เขายังอุดมไปด้วยวิตามินถึง 13 ชนิด แล้วก็มีแร่ธาตุอีก 6 ชนิด ที่จำเป็นในการเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง ที่สำคัญยังช่วยติด speed ความสูง เด็กที่เคี้ยวอาหารได้แล้วนั้นก็สามารถทานได้แล้วค่ะ ยิ่งถ้าเติมแคลเซียมให้มากเพียงพอกับร่างกาย ความสูงก็จะติด speed แบบไวมาก เพราะคุณแม่บ้านไหนที่กลัวลูกไม่สูง ต้องซื้อแคลเซียมนมอัดเม็ดตัวนี้ไปให้เขาทานเลยค่ะ รับรองว่าเด็กๆชอบติดใจกันทุกบ้านแน่นอน แล้ววันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วยนะ
1 กระป๋อง 490 บาท 2 กระป๋องแพ็คคู่แบบนี้ 890 บาท เอาไปเลย 3 กระป๋อง 1,190 บาท ตกเฉลี่ยเพียงแค่กระป๋องละ 300 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องอดทนกินนมที่ไม่อร่อยอีกต่อไป เด็กๆเคี้ยวเพลินทานเพลินแน่นอน